นะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วเขาบอกว่าเวลาเขาอยากดูคอนเสิร์ตเนี่ย ไปหาพี่เชาเชาได้ เพราะว่าคุณเชาเชาเขาอยู่เอไทม์ไง
ค่ะ
นะฮะก็สามารถที่จะมีบัตรหลายใบแต่ว่าถามว่าเกินเลยไหมไม่
อืม ไม่
ยังไม่ได้เกินเลยนะฮะ
อืม ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มเรียกว่าเป็นหนุ่มในเครื่องแบบอย่างร้อยตำรวจเอกยุทธวัน
ครับ
รัตนพรหรือว่าผู้กองอ๋อนั่นเองอดีต
อืม
คนรู้ใจของพี่แอฟทักษอร
ถูกต้อง
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะยังมีข่าวกับพี่วีรภาพคาสโนวาตัวพ่อของวงการบันเทิงบ้านเราด้วยและสุดท้ายนะคะข่าวกับคุณแอมปติญญาเรียกว่าข่าวล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวเกาหลีกันมาหมาดๆเลยอืม
ถูกต้องครับ อืม ถูกต้องนะครับก็แต่ละคนที่พูดไปโอ้โหคุณวีรภาพ
ใช่ค่ะ
สังเกตนะว่าถ้าเรานำนักแสดงของทางช่อง7มา
อืม
จะมีข่าวกับคุณวีรภาพเยอะมาก
เรียกว่าทุกคนที่เอามาเลยใช่ไหม
และถ้าใคร ที่หน้าคมๆ
ค่ะ
หุ่นดีๆ
ก็ได้ว่าต้องมี
ต้องมีคุณวีรภาพ
คุณวีรภาพขึ้นมา
คือมันเป็นสเปคของคุณวีรภาพอยู่แล้วว่าชอบผู้หญิงแบบว่าคมๆ
ค่ะ อืม
หุ่นดีๆนะฮะแล้วก็เมื่อกี้มีผู้กองอ๋อ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีข่าวมาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่า มีแฟนเป็นดาราคือว่ามีข่าวกับดาราค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นพี่ที่รู้จักกันไม่ได้โอ้สนิทขนาดว่าจะมาเป็นกิ๊กเป็นกั๊กกันแบบนี้นะส่วนคุณวีก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็เป็นเพื่อนเอ้ยเป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ อืม เป็นพี่เป็นน้อง
คือเขาบอกว่าเขาเห็นคุณวีเนี่ยโอ้โห รู้ไส้รู้พุงหมดแล้ว
อืมเหมือนกับว่าแบบเห็นกันแล้วก็เอ้ยไม่ดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ แต่เขาบอกว่าถ้าเลือก นักแสดงชายที่มีเสน่ห์มากที่สุดเขาเลือกคุณวีรภาพนะ
ค่ะ เพราะว่าด้วยลุคด้วยอะไรอย่างงี้
คือ ทั้งลุคด้วยคือคนหล่อด้วย
ใช่ค่ะ
และมีคารมดีอีก
อืม
จบแล้ว
ก็ครบเครื่องเหมือนกัน
จบแล้วเหมือนกัน
เหมือนพี่เต้ยเลย
เหรอ รวมไปถึงเขาบอกล่าสุดคุณแอม
ค่ะ ปติญญาที่เพิ่งไปเที่ยวเกาหลีกันมาด้วย
นะฮะเพิ่ง เขาบอกจริงๆแล้วคบมาประมาณเกือบปี2 ปีนะแต่ว่ายังไม่ได้ออกปากหรือเรียก
อืม ก็คือยังไม่เรียกว่าแฟนได้เต็มปากเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันอะไรประมาณนี้อืม
ว่าแฟน ถูกต้องนะอ่ะต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะว่าคุณหยกธัญกันนะฮะกับคุณแอม
ค่ะ จะเป็นยังไงต่อไป
ถูกต้องเพราะว่าล่าสุดที่ไปเห็นมา งานรับปริญญา
ค่ะ
มาก็มีคุณหยกเนี่ยก็ไปร่วมงาน
ไปร่วมงานไปแสดงความยินดี
คุณแอม ถูกต้องนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้แล้วกันนะสำหรับนิตยสารแม็กซิมนะฮะคุณหยกธัญกันนะครับหวานหยดหมดเปลือกนะฮะ
ค่ะ หมดเปลือกจริงๆ
หมดจริงๆเลยหยกก็บอกว่าโอ้โหในภาพข้างในนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
<laughs> ค่ะ
จริงๆนะรวมไปถึงใครที่ว่าเป็นหนุ่มชอบรุกครับ
อืม
ดีคัมภีร์รักของหนุ่มชอบรุก ลองมาดูกันได้ว่าเป็นยังไงรวมไปถึง
ค่ะ
ใครที่อยากรู้จักคุณแท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
แท่งทอง
มากยิ่งขึ้น
อืม
ไปดูกันได้นะฮะกับเล่มนี้
ต้องไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน
ถูกต้อง
ก็มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือทั่วไปและเซเว่นทุกสาขา
ถูกต้อง โฆษณาเขาหมดเลยใช่ไหมฮะอ่ะช่วงนี้ต้องพักเบรกสักครู่นึงครับ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ผ่าแผนเครือข่ายยุคไฮเทค T2R พ่อมดขายตรงตัวจริง คปภ.เดินหน้าแก้กฎหมายธุรกิจเฉพาะ เหตุผลตอบแทนต่ำแต่แบกภาษีสูง ขายตรงดาน่าโหมโรงจัดงานสร้างศรัทธา ฉลองครบรอบบริษัทประดับเข็มเชิดชูเกียรติ สเวนเซ่นเปิดศึกตลาดไอศครีมพรีเมียม ขยายฐานแฟรนไชส์เจาะทั่วประเทศย้ำแบรนด์ผู้นำ เหตุเกิดที่ World Freedom Success ลูกทีมร้องกองปราบแม่ทีมเบี้ยวบริษัทโกง สมรภูมิตลาดเครื่องดื่มเดือด ยอดขายปี 55 แตะ 1.8 แสนล้าน ไบโอคอสกรุ๊ปยอดขายพุ่ง 400% ซีเรียม หนุนรัฐดันไทยสู่หับอาเซียน
สือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ เรื่องไหนดี เรื่องไหนเด็ด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินประจำสัปดาห์ที่คุณชื่นชม เกาะติดทุกกระแสทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศแบบไม่มีแยกค่าย เรามีมาให้คุณชมและอัปเดตให้ทันคอหนังทั่วโลก พบกันได้ในรายการ TVD Star Movie และสาระดีๆ จะไม่มีวันหลุดมือคุณแน่นอน
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้ในเบรกที่2นะฮะเบรกนี้ครับก็จะพาไปดูเบื้องหลังนะฮะ
ค่ะ อืม
การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
ของวงโปเตโต้
โอ
นะฮะหลัง้จากที่ห่างหายไปเกือบ2 ปี กลับมาคราวนี้ฮะเขามีเพลงใหม่ที่ชื่อว่าฮู้ฮู้
ฮู้จริงเหรอ
จริงๆฮะฮู้ฮู้นะฮะก็เพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาที่เป็นการให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามีภาพมาจาก
ฮู้ อืม
ภาพการถ่ายทำ MV เพลงนี้มาฝากกันรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ด้วยว่าเฮ้ยการกลับมาคราวนี้เป็นอย่างไรบ้างเนื้อหาเพลงเป็นแบบไหนแนวเพลงเป็นอย่างไงการถ่ายทำ
ค่ะ
MV เป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ
พี่โอมครับหมุนตัวไปทางนี้นิดนึงครับ ทางนี้ครับ อันนี้25ใช่ป่ะ แล้วก็โอเคครับมองกล้องแบบเอียงหัวหน่อยนึงได้ไหม โอเคงั้นถอยนิดนึงได้ไหมครับถึงตรงนี้ได้ไหมแชมป์ ประมาณถอยแค่แบบเกือบเมตร ห้องรางไหม ครับก่อนครับ อย่าลืมพิงนะแต่ว่าตอนพี่หังลงมาพี่หังคุยกับพี่โอมก่อน อย่าไปคิด กับพี่โอมแล้วก็วุ่นวาย ไปคิดวุ่นวาย ขออีกทีนึงนะครับมา เพลงขึ้นเดินเลยแล้วกันนะครับพี่หังกะจังหวะให้มันแบบลงเท่ๆ
ลงไปแล้วก็
ลงไปแล้วพูดได้เลยครับ
ก็ยังมอง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ป่ะนี้คือเป็นชุดทัวร์ชุด
เพลงนี้ สำหรับเพลง
เปลืองเวลา
แล้วกล้องจะย้ายตรงไหน
เขาจะย้ายมาโน่นเพราะเขาจะเอาเซตนี้
ก็เดี๋ยว คือจะให้ผมเข้าไปวางก่อนที่กล้องจะย้ายหรือ
ใช่
แสง
ร้อนค่ะ ปรับสีไม่ทันครับผม
แป๊บนึงพี่เดี๋ยว
บุรุษก้าวมาจากกองเพลิง
ครับ ก็โปเตโต้ออกซิงเกิลใหม่นะครับของอัลบั้มใหม่ก็เพลงนี้เป็นเพลงแรกชื่อเพลงว่าฮูฮูนะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันที่เราถ่ายมิวสิกวิดีโอวันที่2แล้ว จริงๆเมื่อวานก็ไปถ่ายมาแล้วที่โรงงานปลากระป๋องนะครับแล้วก็วันนี้มาถ่ายที่สตูดิโอนะครับก็บรรยากาศ หนาวครับ <laughs> เย็นแต่ว่ามากันตั้งแต่เช้าแล้วครับก็ เรียกว่าไงเดีย จะบอกว่าไงดีจะให้เล่าเรื่อง จริงๆอยากเล่ามากเลยแต่ว่ามันก็มีส่วนที่อยากให้ไปตามดูด้วยอะไรเงี้ยเอาเป็นว่า วันนี้ที่เรามาถ่าย MV วันนี้เราไม่ได้เล่นเป็นวงโปเตโต้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ มันจะเล่นเป็นวงที่ชื่อว่าโตเมโต้ซะมากกว่านะครับ มันจะเป็นเหมือนการเล่าผ่าน วงวงหนึ่งที่เล่นเป็นเราเอง ครับ2 ปีกว่าๆครับสำหรับอัลบั้ม Human ต้องมาเป็นอัลบั้มที่ 6 ครับ2 ปีกว่า เนื้อหาเข้มข้นขึ้นครับ เข้มข้นขึ้นแน่นอนก็คือว่า คงเป็นอะไรที่ดึงออกมาจากในสิ่งที่เราเจอมา ทั้งหมดนะครับคือทีนี้จะแรงบันดาลใจจะมาจาก ช่วงเวลาประมาณ 11 ปีที่ผ่านมาว่าเราผ่านช่วงเวลาอะไรมาบ้างช่วงเวลาที่ดีอาจจะมีช่วงเวลาที่เลวร้ายก็ต้องบอกตรงว่าวงโปเตโต้ก็ไม่ใช่วงที่มีประวัติที่ดีมีออกมา6อัลบั้มก็เปลี่ยนสมาชิกไป5อัลบั้มแล้วอะไรเงี้ยมีเรื่องเกิดขึ้นตลอดมีคนเข้ามีคนออกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ พยายามคุยกับเพื่อนว่าจริงๆแล้วเราน่าจะดึงส่วนเนี้ยประสบการณ์เนี้ยออกมาเป็นเพลงแต่คงไม่ได้เอาเรื่องเอามาตีแผ่หรืออะไรมันน่าจะเป็นในเรื่องของว่าเราใช้วิธีการยังไง จะไม่อยากจำกัดว่าจะเรียกว่าเป็นแนวอะไรนะครับคือบางเพลงก็อาจจะมีความเป็นร็อกมาก บางเพลงอาจจะมีความเป็นพ็อปมาก บางเพลงอาจจะมีส่วนผสมของฟังก์เข้ามาคือแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะถูกตีกรอบด้วย sound มากกว่า sound อัลบั้มนี้มันก็จะเปลี่ยนไป ครับก็MV คิดว่า เมื่อกี้พี่เขาบอก <laughs> น่าจะ on ประมาณวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยเป็นมิวสิกวิดีโอที่ พวกเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ออกอัลบั้มมา
ตอนเป็นเด็กเราเครียดครับ แต่ MV นี้เราโตแล้วครับ เราไม่เครียดแล้วครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
ครับแต่ดู
สบายสบาย
รับรองได้ครับว่าดูแล้วจะยิ้มได้ครับ
สนุก
ครับนะฮะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศรวมไปถึงบทสัมภาษณ์นะสำหรับเพลงใหม่นะฮะแล้วก็ลุคใหม่
ค่ะ
ในอัลบั้มใหม่ของสี่หนุ่มโปเตโต้
อืม
รอติดตามกันฮู้ฮู้
ฮู้ฮู้
แต่ไม่รู้ว่าเขาพูดอย่างนี้ป่ะนะ <laughs> ไม่เลย
ทำเสียงตามพี่เตยอ่ะ
นั่นน่ะดิแต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันต้องเป็นเพลงที่แบบว่า ก็คงสบายๆแล้วก็เป็นการให้
ก็คงยัง
กำลังใจด้วย
คงคอนเซปต์ของสไตล์โปเตโต้อยู่นั่นแหละ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญได้พี่ห่างมือกีตาร์คนใหม่เข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็ที่มันพี่ห่างเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นโปรดิวเซอร์มาตั้งแต่แรกๆแล้วเขาก็เลยว่าเฮ้ยเอาขึ้นมาเป็นมือกีตาร์ด้วยละกันก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันว่าเพลงจะปล่อยเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
MV จะได้ดูเมื่อไหร่แต่เชื่อเถอะว่าวงนี้คุณภาพ
ใช่
อย่างแน่นอนนะครับ
เรียกว่าออกมากี่อัลบั้มอัลบั้มเนี่ยก็ ติดชาร์ตทุกที
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครเป็นแฟนตัวจริงนะฮะก็ไปที่ตามแผงซีดีกันได้ไปถามหานี่ว่าเป็นสารคดีระหว่างทาง
ค่ะ
Potato on the Way the Documentary
อืม ค่ะ
นะฮะสารคดีกับว่า10ปี
ว่าเขาเอ้ยมีวิธีการดำเนินงานยังไงใช้ชีวิตยังไงแล้วก็จุดเริ่มต้นของโปเตโต้เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง
ใช่ อืม เนี่ยแหละนะฮะก็ไปตามแผงซีดีกันได้นะฮะ
ค่ะ
Potato on the Way the Documentary แล้วก็รอฟังเพลงใหม่ฮู้ฮู้กันได้เร็วๆนี้นะครับ
อืม
<laughs> อ่ะน้องเบลมาเมื่อกี้พี่พาไปเบื้องหลัง
MV มาแล้ว
เพลงกันละ
ต่อไปมาเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังงานบวงสรวงละครต้นรักริมรั้ว
ถูกต้องฮะ
ที่ได้นักแสดงนำนะคะ หมากปริญและคิมเบอรี่เรียกว่าละครเรื่องนี้นะคะ
อืม ถูกต้อง
เป็นเรื่องราวความกุ๊กกิ๊กอีกแล้ว
อืม
ก็คงคิดว่าพล็อตเรื่องเนี่ยคงคล้ายๆกับปัญญาชนก้นครัว
อืม
ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เขากลับมาเจอกันอีกแล้ว
อืม
เพราะว่าหลายๆคนปุ๊บพอนึกถึงพระเอกหมากปริญปุ๊บก็ต้องนึกถึงสาวคิมเบอรี่ทันที
ปึ๊บ แล้วมันก็ต้องแบบว่าพ่อแง่แม่งอนเพราะว่า
ใช่ก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้แหละ
ตอนแรกอย่างแรงปรารถนา
อืม
คือพี่ก็ดูพี่ก็คิดเฮ้ยณเดชน์มาคู่กับคิมเบอร์รี่เหรอ
อืม
มันแบบว่า แปลกๆไปหน่อยมันแบบว่า
ต้องเป็นหมากปริญใช่ไหมเหมือนคน
ใช่ใช่มันต้องเป็นหมากปริญ
เนี่ยพี่เตอร์ยังติดภาพแบบเฮ้ยหมากปริญต้องคู่กับคิมเบอรี่ดีแหละแล้วแฟนคลับเขาก็ต้องติดภาพอย่างนี้ด้วยก็เลยอ่ะผู้จัดเขาก็เลยเอาจัดให้เลย
เออ แต่ว่าที่สำคัญหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยจะมีกุ๊กกิ๊กมีจิ้นนอกจอ
นอกจอไหมไม่มี
ไม่มีทางฮะเพราะว่าที่สำคัญคราวนี้ได้เป็นผู้กำกับของผู้จัดหนุ่มเจษณัฐพงศ์
ใช่ ก็คือหวานใจของสาวคิมนั่นเอง
คือจะทำอะไรไม่ได้นะ
ไม่ได้นะห้าม
มีคนคุมละ
ใช่มีคนคอยดูอยู่ตลอดเวลาถ้าห้ามปุ๊บเดี๋ยวนะ
<laughs> โดน
โดน
วันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ